หลายๆคนอาจจะจำบังลีมไม่ได้ ห่างหายไปจากจอภาพน้ำหนักตอนนี้เหลืออยู่ถึงกี่กิโลนะครับบัง
หกสิบสองครับ
หกสิบสองกิโลอ่ะ
เครื่องใบปีกำลังทำอยู่ครับ เครื่องใบปีก็สตาร์ทก็แปดสิบขึ้น
อันนี้ เค อาร์ หรือเว็บครับ ตอนนี้ ซี ซี เราตกไปเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าสองร้อยห้าสิบกว่า
แสดงว่าปลายปี
ปลายปีสามร้อยกว่า
ราชาเจอสามร้อยบวก
ใช่
ถ้าเอาสองร้อยไม่อยู่ในตอนนี้นี่ปลายปีนี่
เครื่องบล็อกใหม่
ที่กำลังวางแผนจะทำ
ก็ตั้งเป้าไว้สองร้อยห้าสิบ
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพจของร้อยซอง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นายแบบด้วยนะฮะ
<laughs>
นี่ถ้าเป็นวัยรุ่น เก้าสิบ ก็เรียกว่านายแบบโดมอนใช่ไหมบางเรียม
ครับ ใช่ครับ
ถ้ายุค เก้าสิบ ต้องมันแบบเป็นนายแบบโดมอนนี่ถือว่าหล่อสุดแล้ว
<laughs>
หลายๆคนอาจจะจำบังลีมไม่ได้ ห่างหายไปจากจอภาพ
ไม่ได้หายก็ซ้อมรถอยู่อยู่
ไม่รถนี่เขาแข่งอยู่แล้ว แต่จะไม่รู้เลยว่าเป็นเต็นท์เขาเพราะเขาจะไปแอบดู <laughs> ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยต้องพูดให้น้องๆฟังก่อนเพราะบางคนอะเฮ้ยถ่ายใครมาไว้แล้วไปอ้างเป็นบังลีมหรือเปล่าไม่ได้นะ
อ๋อครับ
ก็คือตอนนี้ลดน้ำหนักมาเยอะมากเลยเนี่ยบังลีม
ใช่
น้ำหนักตอนนี้เหลืออยู่ถึงกี่กิโลนะครับบัง
หกสิบสองครับ
หกสิบสองกิโลอ่ะ นะจากตอนนั้นที่เราเคยถ่าย ถ้าคนเคยดูสองปีก่อนนะตอนเอาง่ายๆตอน ที่ได้แชมป์แล้วไปถ่ายที่ ดี เค ที
อืมงั้นเก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่า
ใช่
บางคนอาจจะจำได้นู่นเลยนะย้อนกลับไปคือตอนนู้นเลย
ครับ
วันนี้นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ขอมอบวันนี้ให้ก่อนเลยดีกว่าก่อนจะสัมภาษณ์นะเผื่อน้องๆคิดถึงบังลีมนี่มอบ
อะไรอ่ะ อ๋อขอบคุณมากครับ
ของที่ระลึกให้นะเป็นเสื้อยืดแล้วก็พวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์ให้กับบังลีมเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้มาแข่งกันที่สนามจอหอ
ครับ
เขาว่าจะมาปราบราชา
ใช่
เห็นว่าราชากูร้องก้องเสียงดังเหลือเกินว่าเอ๊ะไม่มีใครมาสู้
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือเสียงไปถึงบังลีมเลย
ใช่
ต้องออกมา
เมื่อคืนก็ซ้อมรถอยู่ด้วยกัน
ฮะเมื่อคืนซ้อมอยู่ด้วยกัน
เมื่อคืนซ้อม ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ดีดี
ดีดีดี บาง
ไม่เขาเขาทำ เค อาร์ แล้วราชา
อ่าใช่พวกเขาบอกว่าถ้าผมจับ เค อาร์
ใช่
ไม่มีบังลีมไม่ได้เกิดเขาพูดอย่างนี้
อ๋อพูดอย่างนี้เลยฮะ
เขาพูดอย่างนี้เนี่ยผมย้อนไว้ได้ผมไม่ได้ปั่นนะเดี๋ยวตัดไปให้ดูนะหนึ่งนะ
ครับ
บังนั้นมาบังนี้มาสรุปแล้วโดนทั้งคู่หลบหลบไม่โดน
เราคิดเห็นตรงไหน
ก็ช่วยก็ทำอยู่
เสื้อเดี๋ยวช่วยเขาทำเหรอ
ใช่
อันนี้คือความจริงใช่ไหม
จริง
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวน้องๆไปฟังจากทางนู้นฝั่งเดียวไง
อ๋อครับ
เพราะบังไม่อยู่พูดนานไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ทางไงไม่ได้แก้ต่าง
นะครับ
จริงๆเราช่วยเขาใช่ไหม
ช่วย
เขาเขามาขอเราหรือเขามายังไงอะบัง
นะ พวกกันเป็นพวกกันอยู่แล้ว
พวกกันนะโอ้ยแต่เวลาถ่ายวิดีโอเขาไม่พวกกับเราเลย
ช่วยกัน
<laughs> เขาที่จะห้ามหันเขาจะบวกเราอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
คือแต่จริงๆคือเราเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เอยโยอยู่ผมลุงเอครับ แล้วก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถสี่วาล์วและรถแรงๆจะต้องมีนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ เป็นของ เอ็น เค Racing
Combustion Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับ เกจที่มี range นะครับถึง สี่ร้อย พี เอส ไอ เลยพี่กู้
ครับ และมีสองจังหวะ อ่า มีสองจังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะฮะช่วยให้แรงดันนะครับไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับหัว ปลดนะครับทุกชิ้นนะครับเป็นหัวแบบสอนลมนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนเริ่มที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
เอาไว้ใช้งานนะใครที่เล่นรถ ซี วา อยู่
ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ เอ็น เค Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้วแล้วก็ลุงเอ็กซ์นะครับลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go เมื่อวานซ้อมอยู่เท่าไหร่บาง
เมื่อวานซ้อมอยู่ห้าเก้าครับ
ห้าจุดเก้า
ครับ
อันนี้คือเวลาที่บางเงยทำสถิติไว้เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อไม่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ยังเอาเครื่องชุด
อันนี้คนละรุ่นเหรอ
ไม่ไม่อันนี้เอาเครื่องชุดเก่ามาวิ่งอยู่
เอาเครื่องตัวเก่านะมาวิ่ง
ไม่แม่เชื่องแบบที่เคยวิ่งอยู่ปีปีแล้วแล้วยังไม่ใช่เป็นชุดใหม่
ยังไม่ได้ทำเลยเหรอ
ชุดใหม่ก็คือรถทิปอย่างเดียวที่ส่งอะ
แล้ว ที่ส่งเก้าเจ็ดอะไรไปแล้วนะ
อันนี้ อันนั้นรถทิป
อันนั้นรถทิพย์
อ่าเครื่องรถเครื่องรถเอ็นมันนี่คือยังอันนี้ยังอันนี้ยังเป็นแบบเครื่องรถลูกเก่าๆอยู่
อันนี้ แล้วอันนี้ล่ะ ลูกเก่าๆเป็นเครื่องแข่งปีเก่า
อ่าลูกยังไม่ใหญ่มาก
ยังไม่ใหญ่มากวันนี้เนี่ยเอาเครื่องบล็อกเก่ามา
ครับ
วิ่ง
ใช่
พอจะบอกสเปคให้ราชาไปแบบเอาไหม
อันนี้ลูกอันนี้ลูกเจ็ดห้าครับ
ลูกเจ็ดห้า
ใช่
ชักเท่าไหร่ครับบัง
ชักสามมิลสอง
สามจุดสอง
ใช่
หรือว่าชักสั้น
ชักสั้นอยู่ยังไม่ยาวฮะ
อ่าไม่ไม่ได้ยาวมาก
ใช่
บังเลมมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
แล้วเมื่อวานเขาเราซ้อมห้าเก้า
ใช่เขาก็อยู่
ราชาซ้อมเท่าไหร่
เขารันอินอยู่เมื่อวาน
โอ้ยเขาลานอินอยู่
ใช่
ผมว่าเขาไม่ไม่กล้าเปิดเวลาเพราะบังเปิดก่อนไง
ใช่ครับ
<laughs> บล็อกนี้เนี่ย ที่พูดไว้เนี่ยคือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นเครื่องแข่งปลายปีเหรอ
อย่างอย่างอย่างเครื่องใบปีกำลังทำอยู่ฮะ
อื
เครื่องเบบีก็สตาร์ทก็แปดสิบขึ้น
อันนี้ เค อาร์ หรือเว็บครับ
เค อาร์
เค อาร์
ครับ
ลูกแปดสิบเลยเหรอบัง
ไม่ตอนนั้นใช่ตอนสิ้นปี
อ่าใช่ตอนสิ้นปีไง
ใช่อันนี้ยังอันนี้ยังเจ็ดห้าอยู่
อันนี้ยังเจ็ดห้าอยู่
ใช่อันนั้นกำลังไล่เก็บข้อมูลอยู่
อันนั้นคือแปดสิบบวก
ใช่
ชักพอจะแง้มแง้มหน่อยได้ไหม
ชักก็ประมาณสี่ชักก็ประมาณสี่มิลครับ
บวกจาก สี่มิล
ครับ
คือไม่ใช่อะไรนะราชาจะได้เตรียมตัวมาถูก
อ๋อครับ
นะเพราะว่าเขาประกาศหลายสนามเลยว่าไม่มีใครแข่งกับเขาเลยยกรถไปสนามก็เหงา
อ๋อ ครับ
บางเรียมคิดว่าไงคิดเห็นว่ายังไงบ้างได้ยินข่าวอย่างนี้แล้ว
ก็ได้ยินมาบ้างอะไรก็เลยมาหน่อย
อ่า ก็เลย <laughs> เลย เลยต้องแบบขนรถออกจากบ้านมา
<laughs> ใช่ครับ
อืม คันนี้เนี่ยมีห้าเก้า
ใช่
และคันนู้นล่ะ
คันนู้นก็เมื่อวานก็ซ้อมไว้ก็ดีเหมือนกันวิ่งพอๆกันฮะห้าเก้าเหมือนกัน
วิ่งพอๆกัน
ใช่
แสดงว่าถ้าทั้งคุณไม่ลงต่ำกว่าหกนี่ ไม่มีโอกาส
ครับ
ปิดประตูปิดประตูคำว่าชนะของราชาไปได้เลย
ครับอันนี้ของกู๊ดบอยกู๊ดบอย
อันนี้กู๊ดบอย
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ใช่
เอ็กเซลเตเวส
ใช่
อ่า ทำไมถึงบางรีมเลือกใช้วงล้อตองล้อหน้าเป็นทรงห้าเหลี่ยม
ผมว่ามันมันมันเบาแล้วก็เข้าไฟง่ายครับ
อ๋อ
เวลาเราเข้าไฟ stage อะนะ
ในขนาดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยใช่ไหม
ใช่เวลาเข้าไฟ stage ง่ายกว่านะ
ง่ายกว่า เอ็ม ที อะครับ
มันมันก็เหมือนที่เราไปแปะดิกแปะติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยเห็นปะ
อ่า
อ่านี่เราไม่ต้องแปะเลยนะมันมันเข้าไฟง่ายกว่าอ่ะล้อบางตัวเห็นปะเข้าไฟต้องแปะติ๊กเกอร์แปะแปะอะไรนะก็เรียกแปะอะไรนะ
เข้าปุ๊บ แปะพระเทป
ใช่
อ่าถ้าเป็นตัวนี้คือบางใช้แล้วเข้าแล้วเข้าเลย
ใช่ ใช่เข้าไฟง่ายกว่าแล้วก็เบาด้วยครับ
ก็ใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้น้ำหนักเบาขึ้นมาหน่อย
ใช่ใช่ใช่ใช้มานานแล้วตัวเนี้ย
นะ ทีเนี้ยความแข็งแรงของ หนึ่งจุดหนึ่ง กับวงล้อห้าเหลี่ยมและเครื่อง KR Open
ครับ
ตอนนี้ ซี ซี เราตกไปเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยหกสิบกว่าสองร้อยห้าสิบกว่า
แสดงว่าปลายปี
ปลายปีสามร้อยกว่า
ราชาเจอสามร้อยบวก
ใช่
ถ้าเอาสองร้อยไม่อยู่ในตอนนี้นี่ปลายปีนี่ราชาพูดไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ปลายปีสามร้อยบวก
เรียกว่าดุเดือดสำหรับ KR Open
ครับ
นะล้อหลังบางเลือกใช้ขนาด หนึ่งจุดสอง เหมือนกัน
หนึ่งจุดสี่ครับ
อ๋อหนึ่งอันนี้ หนึ่งจุดสี่
ใช่
คือเพื่อให้หน้ากว้างขึ้นเหรอครับ
ใช่ให้หน้ายางกว้างหน่อยฮะ
อ่า ในการใช้งานของวงล้อเนี่ย ในส่วนของตัว KR Open เนี่ยบาง
ครับ
ซึ่งจริงๆมันมีความแรงมากกว่า ห้าเก้า หนึ่งจุดห้า
ใช่เร็วกว่าเยอะ
เร็วกว่าเยอะ
อืม รถที่ผมมาใช้แบบนี้นะ
มันก็ใช้อย่างนี้เหรอ
ใช่ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ความเร็วสองร้อยสี่สิบกว่าก็อยู่
ตอนนี้บางส่งงานเท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้ส่งในสองส่งในสี่ร้อยอ่ะ
รถทิปนะ
อ่าส่งในสี่ร้อยก็ส่งอยู่เก้าเจ็ด
เดี๋ยวรถทิปเหรอครับบัง
ใช่
เมื่อกี้บังพูดรถทิปหรือรถแข่ง
รถทิปมา
รถทิปนะ เก้าจุดเจ็ด
ใช่ก็
นี่มันคือรถแข่งชัดๆเลยนะบัง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นพันเมตรหรือ max speed
พันเมตรพันเมตรตอนเนี้ยก็เนี่ยจะตั้งใจจะซ้อมอาทิตย์หน้าเนี่ยคือไปแบบพันเมตรเต็มๆแล้วแต่ตอนนี้ก็ไปได้แล้ว
ที่ที่บังมี max speed แบบขับ
แต่ว่าไม่มี
touring เนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นเครื่องแบบสเต็ปเก่าแบบเนี้ยแบบลูกเจ็ดห้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็มีสองร้อยสี่สิบกว่าสองร้อยสี่สิบเอ็ดสองร้อยสี่สิบสองอยู่ประมาณเนี้ยครับ
โอ
หมายถึงว่าใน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 เครื่องบล็อกเก่าอยู่นะยังไม่ได้เป็นแบบ
้ ครับ
เครื่องบล็อกใหม่
ที่กำลังวางแผนจะทำ
ก็ตั้งเป้าไว้สองร้อยห้าสิบ
ติดตามชมเลยใครที่เป็น เอฟ ซี บังลีมนานๆออกปีนี้ออกไม่เยอะศักดิ์ศรี champ of the champ of the year ด้วย
ครับ
จะอยู่ที่ใคร
ครับ
<laughs> วันนี้เจอกันในสนามภูทร
ใช่
รายการโปรเอกตองเอที่จอหอเก้งสปีดนะฮะ
ครับ
มีอะไรอยากฝากถึงเขาอีกไหม
ก็ฝากเชียร์ ก็รอเนี่ยแหละกำลังทำผลงานออกมาชอบติดตามชม เค อาร์ สามร้อยกว่า ซีซีอะ
เจอเข้าไปนี่บอกเลยรู้จัก
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวช่างคูณก็ตอบกลับมาแล้วกันนะเดี๋ยวให้บังเลียมไปดูว่า ความคิดเห็นของช่างคูณจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เขาจะเตรียมอะไรมาแก้เกมเราบ้างใช่ไหมเพราะเขาก็
อันนี้ไปหาไปหาเขามายัง
ยังนี่นี่ผมมาหาบางก่อนเพราะว่าเขานี่ฝากถึงเรามาเยอะไง เราไม่ค่อยได้ออกใช่ไหมเขาก็จะฝากเอ้ยไม่มีใครมาหาเลยแม้กระทั่งนางเหี่ยวบางใหญ่
อ๋อ ครับ อ่า
ได้ยินข่าวสารจากเขายังต้องออกมา
อ๋อ
จากบ้านเหมือนกันเพราะว่าราชานี่แจกสารไปทั่วเลย
ครับ อ๋อใช่
แจกงานไปทั่วเลย ก็ให้เขาเป็นคนปิดงานแล้วกันวันนี้นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณบังลีมมากที่ให้สัมภาษณ์แล้วเชื่อว่า
ครับ ครับ
เอฟ ซี ที่ติดตามบังลีมอยู่ก็น่าจะหายคิดถึง
ครับ
ส่วนถ้ามีคำถามอะไรที่อยากจะให้ถามเพิ่มเติมก็พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน น่าจะต้องเจอบ่อยขึ้นเพราะว่าเริ่มไล่รถแข่งแล้ว
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายก่อนจะลาไป ปลายปีนี้นี่เขามีรุ่น International ชิงแชมป์สองจังหวะ Open
อ๋อทำด้วย
แบบจำกัดลูกจำกัดชัก
ครับ
ลงไหม
ลงครับ
กี่คัน
ลงสี่คัน
เท่าไหร่นะ
สี่คัน
สี่คัน
ครับ
เอาละวะราชาผมบอกเลยถ้าราชามีมาลำเดียวนะ โดน
เอาราชาทำด้วยเหรอรุ่นนี้
ไม่เขามี เค อาร์ แล้วไงใช่ไหม
อ๋อ
แสดงว่ามีโอกาสที่เขาจะลง
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเขาคิดจะลงแล้วเขามีมาคันเดียว
ครับ
ต้องเจอฝูงของแผงบังลีมมิทีน
ใช่
สี่ลำแน่นๆรู้กัน
ครับ รู้กัน
ปลายปีนี้ใครเป็น เอฟ ซี ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะถ้าชอบ คลิปการแข่งขันแล้วก็สนุกสนานนี้ต้องบอกก่อนนะการขิงเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ครับ
นะครับไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.